ไส้กุ้งไส้หมูไส้ปูอัด ทำให้ใหม่ร้อนๆสดๆเลยจ้ะทุกคน ไส้กุ้ง ไส้เห็ดเข็มทอง ร้านนี้เลยน่ากินน่าทานเขาก็จะต้มใช้วิธีต้มนะทุกคนไม่ใช่วิธีนึ่งนะน้ำจิ้มเขานี่รสแซ่บๆเลยซีฟู้ดใส่กระเทียมด้วย นี่เขากำลังทำไส้นะจ๊ะไส้หมูเด้ง ไส้หมูเด้งจ้า เขาเรียกเกี๊ยวนะเกี๊ยวหมูเด้งเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวปูอัด เกี๊ยวเห็ด เห็ดเข็มทอง ลูกค้าเยอะมากนี่หม้อใหญ่มากเขาทำแบบอุ้ยไส้ใหญ่มาก น่ากินมากเลยตัวเองร้อนๆเลยนี่ ทำให้ร้อนๆเลยชิ้นละ10 บาท ชิ้นละ10 บาท ร้อนๆเลยนี่เห็ด ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดแซ่บๆ นี่แม่ค้าเขาก็จะคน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 นะ ร้อนๆเดือดๆเลยเขาใช้วิธีต้ม หมูเด้งเกี๊ยวหมูเด้งเขาใส่เห็ดเข็มทองเข้าไปด้วย ชิ้นใหญ่ชิ้นโตมากไส้ใหญ่ๆเด้งๆแบบเขาไม่ห่วงไส้เลยนะทุกคน ก็ทำให้หม้อใหญ่ๆร้อนๆเลย เนี่ยเขาไม่ห่วงไส้เลยนะแบบแม่ค้าแบบ <laughs> ใจดีมาก แบบเขาเอาใจลูกค้า ร้านดังเลยค่ะ เมนูใหม่ๆ แต่เขาไม่ใช้วิธีนึ่งนะทุกคน เขาใช้วิธีต้มเอา นี่เขาใช้วิธีต้ม แล้วก็คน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 กว่าเกี๊ยวจะสุกนะจ๊ะนี่หม้อใหญ่ๆเลย แม่ค้ากำลังพันเกี๊ยว หมูเด้งเห็ดเข็มทอง เขาก็จะพันเกี๊ยวกับเห็ดเข็มทองหมูเด้งเข้าไป แน่นมากชิ้นใหญ่ชิ้นโตอลังการมาก เวอร์วังอลังการมากค่ะทุกคน เขาไม่ห่วงไส้นะแบบแม่ค้าเขาแบบเต็มที่เลยชิ้นละ10 บาทใหญ่มาก แล้วน้ำจิ้มเขาก็จะแบบว่าสีเขียวใช้พริกสีเขียวนะทุกคนเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆนี่แม่ค้าก็จะคนก็สุกแล้วเกี๊ยวสุกแล้วจ้า โหควันขโมงโขงเขงเลย นี่ลูกค้ามา ร้านนี้ขายดีลูกค้าเยอะมากร้านดังเลยจ้ะ ก็จะเอาเกี๊ยวลงไปต้มนะคะทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามหวังว่าคงถูกใจทุกคนนะคะ น่ากินทุกอย่างร้อนๆค่ะไม่ต้องทำค้างไว้ ทำสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยจ้ะ ถูกใจคนกินนะคะ อยากกินอะไรก็ดูในคลิปนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า นี่แล้วก็จะลงในหม้ออย่างนี้เลย ชิ้นละ10 บาท สวัสดีค่ะทุกคน แม่ค้าขายดีมาก ชิ้นละ10 บาท อ๋อก็ทาน้ำมันหอมเจียว น้ำมันหอมๆให้มันลื่นๆให้มันเงาๆอ่ะทุกคน น่ากินมาก แม่ค้าจะทาน้ำมันค่ะไม่ให้ มันติดเกี๊ยวติดกันนะคะทุกคนก็จะทาน้ำมันกระเทียมเจียว ลูกค้ามาแล้วลูกค้าเยอะมาก นี่ลูกค้าจะหนีบใส่ถ้วยเองนะคะบริการตัวเองเลยนะคะทุกคน ก็จะให้ลูกค้าหยิบให้เองเลยแบบถูกใจเลย
ก็เป็นน้ำจิ้มอะไรคะ
วิธีทำนะคะ วิธีทำเขาจะทำม้วนๆ แล้วก็กดไปให้แน่นๆในเกี๊ยวนะคะ หมูเขาเด้งมากค่ะ ทางโน้นก็ขายหน้าร้านก็ขาย ข้างหลังก็ทำแทบไม่ทัน ลูกค้าเยอะ จ่ายเงินสดสแกนจ่ายก็ได้จ้า เยี่ยมเลยถูกใจ วิธีทำพ่อค้าแม่ค้าเขาทำอย่างนี้ ใครอยากทำกินทำขายไม่ต้องทำก็ได้นะจ๊ะ มาซื้อแม่ค้าพ่อค้าก็ได้เขาทำให้ใหม่ๆสดๆร้อนๆทันใจเลยจ้ะ นี่เขาจะมีน้ำจิ้มกับซีฟู้ด กระเทียมเจียวนะจ๊ะทุกคน ต้องใช้พริกเขียวอย่างเดียวใช่ไหมคะ มะนาวสด ร้านสามพี่น้องนะคะ ขายดีมากเจ้าดังมีอยู่เจ้าเดียวนะคะ ร้านสามพี่น้องค่ะ มาอุดหนุนได้นะคะ
45 บาทนะคะ แล้วกระเทียมเจียวไหมคะ
บางคนก็ชอบกระเทียมเจียว บางคนก็ไม่ใส่ ก็จะวางหมูเด้งลงไป ลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ ร้อนๆมาก ควันขโมงโขงเขงเลย แล้วจะตักขึ้นมา ตักเกี๊ยวขึ้นมานะคะทุกคน
นี่ไง
โอ้ น่ากินมาก ร้อนๆเลย แล้วก็จะทาน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ชิ้นละ10 บาท ทุกอย่าง10 บาท ราคา10 บาท เขาก็จะใส่ลงไป แม่ค้าก็จะตัดค่ะ ตัดให้พอชิ้นคำ ชอบน้ำจิ้มอะไรก็เลือกได้ ใส่กระเทียมเจียวได้ด้วย เก็ตร้อนๆเลย เขาจะมีไข่ปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆโตๆด้วยนะคะทุกคน ร้านนี้เขาจะมีแบบเมนูพิเศษคือไข่ปลาหมึก ร้านสามพี่น้องนะคะ เขาจะมีแบบพิเศษใส่ ไข่ปลาหมึกเลยนะคะ ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นโตๆเลยค่ะ ร้านนี้เขาจะมีเมนูพิเศษคือไข่ปลาหมึก ชิ้นใหญ่ๆมาก ดูนะคะทุกคน
เจลลี่นะ have sugar
ชิ้นใหญ่มากแล้วหมูเขาก็เต็มล้นๆเลยค่ะ ห่อชิ้นใหญ่มากล้นๆเลยแล้วก็ใส่ ไข่ปลาหมึกลงไป แล้วเขาก็จะห่อเกี๊ยวนะคะ เป็นเกี๊ยวหมูเด้งไส้ไข่ปลาหมึกนะคะ ชิ้นใหญ่มาก ราคาเท่ากันไหมคะ ชิ้นละ10 บาทเท่ากันใช่ไหมคะ ชิ้นละ10 บาท ทุกอย่าง10 บาทมีอะไรที่แบบว่าราคาเกินกว่านี้ไหมคะ
กุ้งอย่างเดียว
กุ้งอย่างเดียว15 บาทเหรอคะ อ๋อ กุ้งอย่างเดียว15 บาท นอกนั้น10 บาทหมดเลยนะคะ ก็จะมีกุ้ง15 บาท ปูอัดนี่10 บาท เห็ดเข็มทองก็10 บาท หมูเด้งก็10 บาท ปลาหมึกนี่ก็10 บาท ไข่ปลาหมึก น่ากินมาก ชิ้นใหญ่ชิ้นโต น้องเขาทำเก่งมากเลยค่ะ วิธีทำ ไม่ต้องทำที่บ้านเลยค่ะ มาร้านสามพี่น้องเลยค่ะ ทุกคนมีทุกอย่างให้กิน ทำให้ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยค่ะ มาร้านสามพี่น้องเลยนะคะ ก็จะมีเซ็นทรัลนะคะ ไปลงที่บูธเซ็นทรัลแต่เป็นบางวันนะคะ ร้านสามพี่น้องค่ะ วิธีทำของน้องเขาแบบเก่งมากค่ะ เขาเก่งมากเลยในวิธีการทำ